มน
เออ
ค่ะ
อยู่ร้านข้างๆเลยเอ้าอย่าว่า
พี่ตั้งโทรมาบอกนะคะ
อยู่หรือเปล่าอยู่เขินหรือเปล่า
โดสวัสดีค่ะ เมื่อกี้ได้ฟัง เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้มันมีไลฟ์สดด้วยใช่ไหม
ฮะใช่มีไลฟ์สดด้วย
เมื่อกี้มันมีไลฟ์สดด้วยใช่ปะเฮ้ยพี่พี่หัวเข้ามาบอกไปเห็นฉันอยู่ในนั้น
เออ
อันนี้นี่นี่ เออคนละครึ่ง
โต๊ะสิบสองด้วย เดี๋ยวเขารู้หมดเดี๋ยวเขาเอาไปเล่นหวยเดี๋ยวเอาไปเล่นหวยกันนะฮะ
เราไปแทงหวย แล้วเขาไปเล่นหวย
ดูลำบากเนาะ
สวัสดีค่ะ ติดเทรนโอ้ติดเทรนวันนี้ด้วยจริงป่ะไหนดูซิ
น่ารักทั้งคู่เลยน่ารักอ่ะ
ไหนดูก่อน
รักพี่ล่ำ น่ารักไม่ไหว
เอ อ๋อเมื่อกี้อะไร พ่อหนุ่มไมโครเวฟ
พ่อหนุ่มไมโครเวฟขอบ
เรามานั่งอ่านแล้วเนี่ย
อืม ฟิลแฟนอ่ะเออ
เอ้ยเราว่า
คุณพ่อคุณแม่น่ารัก
<laughs> มานั่งดูด้วย
มานั่งคู่กันหน่อยมานั่งคู่กันหน่อยไม่เอาอย่างเงี้ยครับมันจะได้มองหน้ากันไงทุกคนนั่งข้างกันมันไม่เห็นหน้านะ
เออมันเห็นหน้าข้างเหรอเอออย่างงี้มันเห็นหน้าตรงๆไปนั่งใกล้ๆกันถือนี่ยังไม่ใกล้อีกเหรอ
เออ เห็นไหม
<laughs> นี่ยังไม่ใกล้
เฮ้ย แม่แม่ใหญ่มา
อุ้ย พี่ตองสวัสดีค่ะ
เสียงคกก็แห้งก็ต่ำต่ำแห้งเนาะ ได้ยินเสียงคกด้วยเหรอฮะ
โกหกไม่ได้นะว่ามากินชาบูอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะเสียงโคกแบบสนั่น
ดูลำบากนะไม่นั่งฝั่งเดียวกันคุณบีชิโนริ
คุณบีอะแอบไปเห็นเราเฉยเลย
เออแล้วคราวนี้ไปเติมใช่ไหมผมมี
ไหน
นี่นี่
นี่ของอันนี้ของเรานี่ของของเราของจริง
มีด้วยเหรอ อ๋อของเราของปลอม
<laughs> นี่ของเราอยู่ฝั่งนี้
เห็นเขามีไม่ได้หนึ่งสอง
นี่เรามีนี่
สาม
นี่นี่เฮ้ยแต่ว่ามันเท่นะ
อืม
แต่ก่อนแบบไม่ค่อยแบบไอ้นี่เหรอเดี๋ยวนี้ชอบแบบมีแต้มซ้ำด้วยนะให้มันแบบชัด
เจอกันทุกวันไปเลยช่างแต่งหน้าฉันเมื่อวาน
ๆโอ้ อ๋อ
<laughs> ไม่ต้อง
สวัสดีค่ะ
ไปทำอะไรกันจ้าเนี่ยครับส้มตำเห็นโลโก้เขาหมดเลย รู้หมดเลยว่าเรามากินแบบบ้านนอกมาก
โอ้เราบอกรู้หมดเลยว่ามากินเมนูประจำ
อืมอ้าวพ่อแม่ไปอ้าว ไปไหน
อ๋อเขาเรียก
ไปเรียกเหรอ
นั่นนะ
โอ้ยเนาะ
เออนี่เพลงเพลงนี่
ฮะ
ร้องเองคิดเองวันนี้
ทำไมอ่ะ ไม่ผมร้องเพลงนี้ผมร้องเพลงนี้ตลอดอยู่แล้วใช่
สามเพลง ตลอดเหรอเฮ้ยเพลงดีทุกคนมี
อืม นานๆเจอกันก็สวีทไปดิสวีทครับแต่ว่าแต่ว่ามีพ่อแม่มาคุมด้วยครับ
เมื่อวานเจอกัน
<laughs> คุณพ่อคุณแม่คุมครับผม อยู่กับแฟนเหรอลูกเต้าไม่เลี้ยงกันและเที่ยวทุกวัน อืม
<laughs> หมายถึงแซลไฟเหรอ
อืม
วันนี้ก็เพิ่งแวะไปหาแซลไฟมาแล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปซื้อของให้แซบแล้วก็แมวตัวใหม่
เฮ้ยมีแมวตัวใหม่ด้วยเหรอ
อืมเนี่ยเราไม่เห็นเหรอ
นี่ภาระยังไม่เยอะพอเหรอ ภาระยังไม่เยอะพอใช่ไหม
<laughs> นี่เรามีแมวตัวใหม่แล้วเราก็จะไปซื้อของนี่ สีขาว
เอาสีขาวสีขาวสีดำเหรอครับ
ใช่
พันธุ์เดียวกันเหรอ
พันธุ์เดียวกัน
อื
อันนี้เป็นผู้หญิง
ม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่มีไอจีด้วยนะน้อง
อันนี้ของอ๋ออันนี้ของเธอนี่
ใช่นี่ของเรา
อ่า
อันนี้เดี๋ยวไปรับ เขานั่งเขานั่งเครื่องบินมา
วันไหน เราวันไหน
ยี่สิบ ยี่สิบนี้ค่ะ
ไปนั่งข้างๆกันได้ป่ะอะไรเนี่ย
ปวดคอพี่โจ้ปวดคอ
ปวดคอแทนใช่ผมก็เริ่มปวดคอ แล้วโต๊ะก็ไม่ได้เล็กๆนะ
เออกว้างอยู่
ใหญ่อยู่นะ
ให้ทายว่าวันนี้เราสั่งเมนูอะไรกินดีกว่า
อืม เขินแทนเดอร์ นั่นแหละทั้งคู่เลยขอบคุณครับ
เออน่ารักเขาบอกว่าเขาอยากเรียนภาษาไทย
อะไรเธออ่านภาษาอังกฤษได้ด้วยเหรอ
บางอันเขาบอกว่าเนี่ย
ให้ผมแปลให้ไหมเอาเอาฟังผมก่อน
ได้
maybe แปลว่าอาจ
ได้ได้
it แปลว่ามัน
อ่ะ
time แปลว่าเวลา
เออ
to แปลว่าถึง learn แปลว่าเรียน
เออ
ไทย language ภาษาไทย
ใช่
language
ค่ะ
sign in แปลว่าเริ่มต้น
yes
Euro away go on อะไรแปลว่า
อืมรวมกัน
อาจจะเรียนภาษาไทยเกิดยูโรตลอดตอนไลฟ์ อ้าวงงงง วางเลยครับผมครับ
ตรงตัวเกิน ได้ถือว่าได้
<laughs> เออ
ถือว่าแปลได้
ภูปลา number one เออ
เออถูกประทำโมวัน
I'm from Myanmar love you สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะครับผมยูโรน่ารักมากเลยค่ะ
มีกันบา
นางเอกผมก็ น่ารักมากวันนี้ ตกใจมากเซอร์ไพรส์มาก ถ้าใครได้ดูไลฟ์หรือว่าใครมา
เห็นแล้ว เห็นแล้วหน้าแบบว่าช็อก
ไม่ก็คือ ปกติต้องรู้ก่อนนะครับทุกคนแบบต้องรู้ว่าเออ
นัดไงเซอร์ไพรส์
ยูโรแบบ ยูโรวันนี้พิ้งค์พลอยจะมานะเอออะไรอย่างเงี้ยแต่นี้ไม่รู้เลยก็ร้องเพลงอยู่ๆก็เดินเข้ามานี่ก็งงเลยดิ
เออเออเออ เราก็ได้เห็นในไลฟ์ว่านี่ก็แบบงงๆเหมือนกันจะขึ้นหรือยังไงดีวะจะไปยังไงวะ จะไปยังไงดี
เอาโต๊ะออกค่ะโทษนะครับ
เอาโต๊ะออกก็คือนั่งอย่างนี้นะนั่งคือกอดอยู่อย่างนี้เลยนะ
<laughs> อะไรนะฮะ
หาเปล่าค่ะ
เปล่าครับขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ เมื่อกี้ยกมือเมื่อกี้เขานึกว่าเราเรียก
ไม่เมื่อกี้ยูโรไปบอกว่าให้เอาโต๊ะออกเขาเข้าใจว่าไปเอาโต๊ะออกจริงๆคือพี่เขาก็บอกว่าเขาคิดว่าเราเลี้ยง
ทุกคน เอาโต๊ะออก
เอ็นดู
เออ
เอาโต๊ะออกพี่เขาเดินมาเลยอะไรนะคะ พอใจผิดพอใจผิด นี่นะของดูโดปะ
ไปนั่งข้างๆกันเฮ้อ
นี่แซลมอน
สวัสดี
แซลมอนแซลมอนเออน่ากินอ่ะ
ไม่ได้รับรีวิวนะครับแต่ว่าโชว์เฉยๆครับ
เขาไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ที่ไหน
รู้สินี่ไงป้ายข้างบนเนี่ย
เนาะ แล้วเขารู้ว่าเราเป็นร้านส้มตำ
ขำปอดโยกเออ
ตลกอ่ะ แล้วเราก็ตกใจว่าพี่เขาเราเรียกเหรออ๋อที่เราจะย้ายโต๊ะเมื่อกี้
เออ แหมแฟน
เอ็นดู
โอเคเดี๋ยวไปทานข้าวก่อนแวะมาทักทายกันนะครับผม
บ๊ายบาย
ย้ายไปไหนจะตลกไปไหน ทำไมไม่ไปนั่งย้ายคู่กันดูลำบากถ้าทุกคนเห็นเบื้องหลังก็ลำบากจริงๆแหละ
ลำบากอยู่
น่ารักมากโอเคครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะครับที่ไปให้กำลังใจกันวันนี้ขอบคุณพิ้งค์พลอยมากๆด้วยวันนี้ก็เลยถือโอกาสมา
ครับ
เลี้ยงอาหารนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณตอนแรกว่าจะกินชาบูแล้วแหละแต่ว่ายอดเงินในบัญชีแล้วแบบไม่พร้อมเอาเป็นส้มตำแล้วกันเนาะ
เอออันนี้เมนูอันนี้เมนูโปรดที่เราชอบไง
เออ
ได้เลยโอ้ย
เออ รู้นะ
เรารู้ด้วย
รู้สิ โอเคครับบ๊ายบายครับ
ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะมา
เลย
อันนี้ตำปูปลาร้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคน คืนนี้รอไลฟ์นะใช่ไหมทุกคนชอบไหม ตรงนี้ด้วยหนึ่ง สองสาม บ๊ายบายครับ ถ้าไม่มีแมสนี่หน้าแดงเห็นเห็นอุ้ยเขารินน้ำให้ด้วยอ่ะอุ้ย <laughs> อุ้ย บายบายครับทุกคน นิวหนวดบอกว่าอย่ามาแย่งคนดูเสาห้า นะฮะ ทุกคนไปดูไลฟ์ ซี เอส เจ็ด เอส ดี ต่อเลยครับ เสาห้านะครับ นิวหนวดพิมพ์มานิวนิว นิวหนวดฝากแฟนคลับมาคอมเมนต์เราว่ายูโรปิดไลฟ์อย่ามาแย่งยอดคนดูกัน โอเคไปดูเสาห้าครับทุกคน